ท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องทากับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะเพราะว่า10กว่าปีที่เราอยู่ด้วยกันนั้นท่านผู้ชมยังคงติดตามค่ะว่าเราเดินทางไปที่ใดมีอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกับในวันนี้ค่ะเรายังคงทาหน้าที่ของเราต่อไปเราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ใดติดตามนะคะ,อะขอะเสนพารย,ยาโธรรมดาาจารย์ทั้หลาย อาตมาภาพก็มีเรื่องที่จะบอกยะิโยมทั้งหลายแต่ไพว่าที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังอาตมานี้ก็คือหลวงพ่อผู้ใจมุคคลพระผู้ใจมุคคนมันอาวงนี้ท่านก็ปฏิฐานมาประมาณร้อยปีแต่จะร้อยเท่าไรอาตมาภาพก็คำนวณไม่ถูกเพราะว่าของเก่าก็ไม่ได้บันทึกเอาไว้แต่หลวงพ่อน,นี้ได้ เป็นหลวงพ่อที่ตัดติดที่สุดจประจำตำบลดอนกลวยแถวนี้และก็จบ้านไก่เคียงหลวงพ่อผู้ใจมงกลถ้าญาติโยมจะต้องการอะไรสิ่งใดก็มากราบไหว้ประอกอบกราบไหว้กราบบูชาท่านแล้วขอพรจากท่านสิ่งนั้นก็จะเป็นผลตั้งเร็จทุกวันนี้อาตมาภาพเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 6โมงเช้าพยัน5โมงเย็นโยมสนใจก็มากราบไหว,ว้บุญกราบไหว้บุชาได้ทุกวันนะโยมนะและกลารที่อตาตมาภาพได้สร้างสาหอาศาลา,า,ลาในปฐมก็หนึ่งหลังคือทางวัดก็ได้สร้างไว้แล้วหนึ่งหลังแต่มันไม่พอใช้ตอนนี้อตาตมาภาพก็ได้ซื้อที่ไว้ประมาณเจ็ดไร่แต่ม่ถึงเจไร่หกไร่เศๆก็ริมๆเจ็ดไร่ ก็ตือไว้ก็ประมาณสามสี่ปีก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไว้เลยอาตมาภาพก็ได้มาปรึกษากับคณะกรรมการว่าพี่มันว่างเปล่าเราจะทำอะไรกันดีคณะกรรมการก็ลงความเห็นว่าเอาอย่างนี้สิหลวงพ่อเรามาช่วยกันสร้างศาลาในประตรงสักหนึ่งหลังเพื่อแทนโอลหลังเก่าคือเรามามีงานมีการแล้วก็จะได้ย้ายไปอยู่ทางนูน้นเลยบ้าง ทางวัดก็เลยเห็นพ้องต้องการก็เลยสร้างาาศาลาในประสมที่อีกหนึ่งหลังเป็นหลังที่สองบัดน,นี้การก่อสร้างก็ยังไม่สําเร็จรูร่วงไปเยวะไปด้วยดีดเพราะว่ายังขาตดตะตูประจัยอันนี้หาอัสมาภาพจึงขอวิงวอนรบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตธาที่จะบริจาคครับจะเป็นดินสักก้อนหรืออมีสักก้อนหนึ่งหรือเหล็ก อาสะท้อนหนึ่งเพื่อมามามา,มาทำสาราในประสงฆ์นี้ให้สำเร็จลุลุกได้ดีถ้าโยมจะต้องการจะมากราบไหว้หลวงพ่อผู้ใจบุญก็มาได้ทุกวันนะโยมนะและสุดท้ายนี้อาตมาภาพจะขออนุโมทนาสาธุธรรมาญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรธาที่ร่วมนบริจาคทรทัพย์เล็กบริจาคทรัพย์พยเล็กน้อยเพื่อมา จะสร้างสาราในประสงค์วันนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปไปด้วยดีขอให้บุญกุศลในนี้จนลมนนันดาญายูมังหลายประสบแต่ความตกความเจริญคุตตะไดสมมาปรตนาขออยู่เย็นเป็นตุวขยุวันพันเดือนขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนขอจเจริญพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้คือหลวงพ่อพุทธชัยมงคลซึ่งเป็นพระประธานในอุโบโสถหลังเดิม ซึ่งท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องการบนของหายให้หาเจอรวมทั้งเรื่องการสอบได้และเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งทั้งนี้เมื่อปีพุทธศักราช2540อดีตเจ้าอาวาสได้สร้างรูปหล่อลอยองคและเหรียญหลวงพ่อพุทธชัยมงคลเพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์ในการสร้างศาสนสถานของวัดสนําชัยนั้นหลวงพ่อชุกบ,บอกว่าไม่ได้มีศรัทธาจากเศรษฐีคนไหนเป็นหลัก แต่ได้มาจากศรัทธาจากทั่วสารทิศบุกความตั้งใจทำจริงของท่านจึงได้มีการสร้างสร้างเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นและที่จะขาดไม่ได้คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธชัยมงคลในวิหารทุกๆครั้งที่ทำการใดโดยเฉพาะงานก่อสร้างที่ใช้ปัจจัยหลักล้านจะไปตั้งจิตอธิษฐานขอกับหลวงพ่อพุทธชัยมงคลอย่างกระโบดหลังใหม่ที่เห็นใช้เวลาเพียงสาปีใช้เงินไปนเกือบ20ล้านบาท ก็มาจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธชัยมงคล ขอบพระคุณท่านผู้ชมสําหรับการติดตามรับชมรายการสองธรรมมาโดยตลอดค่ะขอบพระคุณสําหรับการพูดคุยกับเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดรับมีกังวนไกลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ